แปงสวัสดีค่ะคุณแม่ก่อนลูกสวัสดีค่ะคุณแม่กลุ่มนัดพบสุขก่อนเร็วๆคนเก่งเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ดีค่ะก่อนเลยสวยๆสวัสดี สวัสดีสวย
ขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อนเร็วๆขอบคุณค่ะคุณแม่สวยๆขอบพระคุณนะคะคุณแม่ค่ะ
ดี สวยก่อน สวย อ่า สวยสวัสดี
ขอบพระคุณคุณแม่ก่อน
สวัสดีก่อนสวย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่กลุ่มนัดพบสุขของคุณแม่ลินดานะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่เข้ามาปิดออเดอร์วันนี้ได้เหมาผลไม้ให้น้องนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ลินดามากๆเลยกับเพื่อนๆนะคะมีคุณแม่ประทีปนะคะคุณแม่นัจจรีคุณแม่ ลินดาคุณแม่จิลาวันคุณแม่พรทิพานะคะแล้วก็คุณแม่รุจิลาคุณแม่กัลยาณีคุณแม่โสภัทรพรนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะคุณแม่ทั้งแปดท่านนะคะ ที่เข้ามาเมตตาน้องนะคะได้มาปิดออเดอร์ให้น้องในวันนี้นะคะคุณแม่คะ สาธุบุญกับคุณแม่ทั้งแปดท่านด้วยนะคะคุณแม่กลุ่มนัด พบสุขนะคะคุณแม่คะขอให้บารมีช้างพระครูบากรรม ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่ทั้งแปดท่านด้วยนะคะขอให้คุณแม่และครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปเลยนะคะคุณแม่คะ กิจประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะคุณแม่คะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะที่เข้ามาเมตตาน้องนะคะ ขอให้กิจการงานที่ทำอยู่ว่าของคุณแม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะสาธุบุญกับคุณแม่ทั้งแปดท่านด้วยนะคะคุณแม่คะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่รักและเมตตาน้องนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้น้องวันนี้นะคะได้ปิดออเดอร์ให้น้องเลยนะคะสาธุบุญกับคุณแม่นะคะ คุณแม่กลุ่มนัดพบสุขนะคะคุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ทั้งแปดท่านด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่ รวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะคุณแม่คะ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งกะละมังนะคะวันนี้ให้น้องกินอิ่มแป้เลยนะคะคุณแม่คะ เดี๋ยวเทให้น้องเลยนะคะเพราะว่าน้องจะหยิบยากเพราะว่ามันเยอะ เปล่าเขาพูดกับคุณแม่อยู่
ไหวไหมไหวไหวไหว
เทใส่กระมังเลยนะคะ เดี๋ยวเอามาเทอีกพ่อควานเอามาเทหมดเลย
เดี๋ยวกินให้หมดก่อน
มาดูน้องใกล้ๆนะคะคุณแม่ค่ะ อร่อยมากป๋องแป๋งอร่อยไหมลูก นี่นะคะน้องก็ท้องได้แปดเดือนแล้วนะคะคุณแม่ค่ะท้องป่องมากเลย วันนี้ไม่ค่อยให้ไม่ค่อยใส่กล้วยให้เยอะนะคะเพราะว่ากลัวเหมือนวันนี้น้องจะถ่ายยากๆหน่อย วันนี้จะเน้นเป็นแตงมากกว่า เหมือนน้องกลัวน้องท้องอืดอะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่ทั้งแปดท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาน้องนะคะ
อาจารย์ไปดูแล้วอาจารย์ เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
น้องก็ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะคุณแม่ค่ะ มาดูน้องใกล้ๆนะคะคุณแม่ค่ะ อร่อยไหมลูก นับไอ้จุดเถาะเลย เอานะแม่ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ทั้งแปดท่านเลยนะคะ คุณแม่ค่ะที่เข้ามาเมตตาน้องนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ กระดาษเมื่อกี้อยู่ไหน ไม่ใช่เป็นกระดาษแผ่น เขียนจะมือดอกไหน
ไม่ใช่มันอยู่กับพื้น
นั่นแหละทำไมมันหาย ไม่ใช่ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะที่เข้ามาเมตตาน้องนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มีคุณแม่ปัชชีพนะคะ คุณแม่นัจรี คุณแม่ลินดา คุณแม่จิตลาวัน คุณแม่พรทิพานะคะ คุณแม่รุจิลา คุณแม่กัลยาณี คุณแม่โสภัทรพรนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ทั้งแปดท่านเลยนะคะ ขอให้คุณแม่รวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ น้องก็ ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ เอาควานมาเทที่เหลือเลย เอาเทมาเลย
เพื่อไปตั้งหุ่นนะมันตก เพื่อแค่สาย
วันนี้น้องก็ทานแบบว่า อิ่มแป้เลยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่ทั้งแปดท่านเลยนะคะ คุณแม่กลุ่ม นัดพบสุขนะคะคุณแม่ค่ะ
ไปแล้ว มันห่วง เนาะมันมือมาบ่ใส่ดอก
มันมันบ่ซึมมันบ่เช้าบ่เช้าบ่ซึมนะ เพราะว่ามัน
มันไม่สามมันขึ้น
ฮะ
สวัสดีครับว่า
ว่าจะไปบ้านครัวน้ำมันไหลก็เลยกลับขึ้นมา
ไปทางวัดน่ะ
เขา ไม่ใช่เขาอันนั้นหรอ
ออก ออกทางศูนย์นี่ออก
ไม่ใช่ไปได้หรอบอก
งูนำมาบ่ได้ดอก
นานนานทำอะไรล่ะลูก
อะไรเรื่องเสียบอก
อย่างนี้น้ำกลัวล้มน้ำมันเยอะนะ
น้องก็ยืนกินอย่าง <laughs> อร่อยอร่อยเลยนะคะ
อ้อยหมดแล้วบอกอ้อยไม่ตันเนาะไม่ตันมาขาย
ยิ้ม
แกแกกลับมาขาย
บอก
ตรงนั้น ตรงนี้
หมดแล้วบอก
ที่
วันหลังเอามาให้ผมเลยเด้อเอาไปส่ง
มาขายที่ไหน
นะ ครับ พรุ่งนี้อ้อยไหม เอามาได้ ได้สามถ้วยเลย
โอ้ยไหน ขายหกร้อย
เท่าไหร่นะ
หกร้อย
หกร้อยถ้วยส่งงานเราเนาะ เอามาแล้วหนึ่งได้ เอามาไว้ มาที่อย่าง
เออ
โอ้เป็นเป็นซื้อเลย เอาเอาไว้ให้ผมเลยอย่างนั้นแหละ พรุ่งนี้มาเอาตังค์เลย
วันไหนมาก็ได้ ไปไปส่งโรงพยาบาล วันอังคาร
พรุ่งนี้มันจะสุกไหม
เออ เออ
ฮะ
มันสิ มันทันบ่น่ะ
หรืออะไร ฮะ
ตัวนี้มันบ่ได้มันบ่ได้เอาก่อนได้มันนี่
เออป้ามันเละเบ็ดนี้นอกข้างแล้วเดี๋ยวผมเอาสองร้อยเลย
เนี่ย
มันอ่าท้องท้องมันไอ้นี่
หมอเขาแบบนี้ มันเอานี่เยอะ มันจะเอานี่แต่ผ่านนี่ไง เอาร้อยผมได้
เป็นไงลูกอร่อยไหมคะป๋องแปง
ทางเก่ามัน
ยายมีบัตรไหมเดี๋ยวผมนะ เดี๋ยวผมมีไป เดี๋ยวผมจะโทรหา
หยิบให้เขาเนี่ยมันติดหญ้ามันติดมันติดหญ้า หยิบให้เขาเนี่ย เอาหญ้าไปว่ามันติดหญ้าขึ้นนะ
กันเนาะ มันแบบ ไหว
อร่อยไหมลูก มันตาเปื่อยๆจะหลับละ
เจ้ามันขาวมันเจ้า
หยิบให้เขาหน่อยหยิบยากละ อร่อยไหมป๋องแปง
เดี๋ยว
ดีป่ะ
เป็นไงลูกอร่อยไหมคะป๋องแป๋ง
เนี่ย
น้องแปง อิ่มเลยนะครับ
อ่าหมดแล้วป๋องแป๋งขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาน้องนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ทั้งแปดท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ หมดแล้วลูกเอาป๋องแป๋งขอบคุณค่ะคุณแม่คุณแม่ทั้งแปดท่านเลยนะคะ มีคุณแม่ประชีพนะคะ คุณแม่พัชคุณแม่นัชลีนะคะ คุณแม่ลินดา คุณแม่จิราวัน คุณแม่พรทิพา คุณแม่รุจิรา คุณแม่กัลยาณี แล้วก็คุณแม่โสภัทรพรนะคะ ป๋องแปงขอบคุณค่ะคุณแม่ทั้งแปดท่านเลยลูกคนเก่งเลยที่วันนี้คุณแม่เข้ามาเมตตาหนูนะคะ ขอบคุณค่ะก่อนเร็วยังเก็บ <laughs> ยังเก็บให้หมด เร็วๆทานเสร็จแล้วก็ขอบคุณค่ะคุณแม่นะคะ เดี๋ยววันหน้าคุณแม่เข้ามาเมตตาหนูใหม่นะคะ
เสา
อย่าพึ่งสิลูก ขอบคุณค่ะก่อน <laughs> ยังกินต่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวยๆก่อนถอนสายบัวด้วย ถอนสายบัวสวยๆเร็วๆคนเก่งเร็วๆ เร็วๆเร็วๆดูสิ
สวย สวยจ้า
ดูสิมาทางนี้คุณแม่อยู่ทางนี้เนี่ยอยู่ในจอเนี่ยขอบคุณค่าก่อน
จ้าก่อน
ขอบคุณค่าคุณแม่สวยๆก่อน <laughs> นี่ไหม
จ้าก่อนแล้วสวย
สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ทั้งแปดท่านเลยนะคะพ่อควานขอบคุณค่าคุณแม่ด้วย อวยพรให้คุณแม่หน่อย
ขอบคุณ แม่ทั้งแม่ทั้งแปดท่านครับผมที่เมตตาพวกเราชาวช้างครับผมขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยยิ่งขึ้นไปครับ
สาธุสาธุนะคะ คุณแม่คะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามา เมตตาน้องในวันนี้นะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ คุณแม่ กลุ่มนัดพบสุขนะคะ คุณแม่คะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ แม่ขา ขอให้คุณแม่รวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ กิจการงานที่ทำอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ คุณแม่ขา ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ